ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องแป้งอยู่ที่บ้านค่ะ ตอนนี้และน้องแป้งก็ใส่ชุดอะไรทุกคนคุ้นเคยไหมคะ ก็คือใส่เป็นชุดเวียดนามนั่นเองนะคะ ก็คือน้องแป้งไปไปรื้อของเสื้อผ้าน้องแป้งแล้วก็เห็นชุดเวียดนามไม่ได้ใส่นานแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่มันก็จะมีกางเกงประมาณนี้นะคะ ชุดเวียดนาม ตอนที่น้องแป้งเดินทางไปเวียดนามน้องแป้งไม่ได้เอาไปค่ะ ตอนนี้น้องแป้งรู้สึกว่า เอ่อคือยังไงคือเก็บไว้นานแล้วไม่ได้ใส่ไปที่ไหนใช่ไหมคะ คือบรรยากาศที่บ้านเราก็จะเป็นมีแต่สาวไต้สาวไทยใหญ่นะคะ ก็เลยเขาไม่มีใส่ชุดไทยแบบเอาชุดชุดเวียดนามแบบนี้น้องแป้งก็เลยไม่ได้ใส่ไปไหนก็เลยมาใส่อยู่บ้านนี่แหละค่ะ ก็มาใส่แล้วก็ถ่ายออกคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนั่นเองนะคะ และน้องแป้งวันนี้จะมากิน มาม่าเผ็ดให้ทุกคนเบิ่งจักหน่อยแหน่ก็คือ มาม่าเผ็ดเกาหลีนั่นเองนะคะน้องแป้งรู้สึกอยากจะกินไม่ได้กินนานแล้ว ปกติจะกินสีดำนะคะ วันนี้มีแต่สีแดง และน้องแป้งก็จะไปต้มมาม่าเผ็ดมาก่อนนะคะ เป็นตอนนี้เป็นเวลาอยู่สักประมาณสักบ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ คือแบบอยากจะกินมาม่าเผ็ดรู้สึกอยากจะกินมานะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาที่เชียงตุงเออเวลาบ่ายสามครึ่งนะคะ คือเป็นบรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังจะตกมาแล้วค่ะและและเราจะมีมาม่าเผ็ดมากินเอ่อเวลาเราเผ็ดใช่ไหมคะฝนตกลงมาเราก็ไม่ต้องเผ็ดแล้วเราก็แบบว่าต้องเย็นไม่ต้องร้อนแล้วนะคะ คือบรรยากาศเชียงตุงไม่ไม่ได้ร้อนมากเกินนะคะ คืออยู่แบบถ้ากลางวันตรงๆเนี่ยจะร้อนมากเลยนะคะ คือตอนนี้เป็นมันก็เริ่มเย็นๆลงหนึ่งแล้วเย็น เริ่มเย็นลงหน่อยๆหนึ่งแล้วนะคะ น้องแป้งจะไปต้มมาม่าเผ็ดมาก่อนนะคะ แล้วเราจะมากินไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนก็เห็นน้องแป้งกินในคลิปก็กินกินนอกคลิปกับน้องแป้ง ณตอนนี้เราก็ได้เส้นของเรามาแล้วค่ะ ดูเส้นมันน้องแป้งใช้มาประมาณสักสองถุงเพราะว่ารีบๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือลมแรงมากเลย ฝนเหมือนกำลังจะตกเลยอะ เอ้ยดูเสียงลมได้ยินไหมคะ ว้าว จะแสงจะกินไหม กินก็มา นี่ สองถุงนี้นะคะน้องแป้งเอามาผสมกันเลย ซอสมันก็จะมีสักสองถุงประมาณนี้งามันเนี้ยเดี๋ยวน้องแป้งใส่เครื่องปรุงอย่างนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่เอามาทำตรงนี้ ว้าวดูเห็นซอสไหมคะ ว้าว วันนี้แปลงร่างเป็นสาวเวียดนามมากินมาม่าเกาหลีนะคะ ว้าวใส่ซอสสักสองถุงไปเลย ว้าวลมมาเลย ว้าวทุกคนดูเห็นไหมคะ ตอนนี้เราจะมากินก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเราจะแบ่งให้ยอดแสงสักครึ่งหนึ่งแล้วน้องแป้งก็จะกินสักครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราเผ็ดเราจะมีแตงโมค่ะ เอามากินเพิ่มเพราะว่ามันเผ็ดนะคะ เราแบ่งให้ยอดแสงสักส่วนหนึ่งแล้วนะคะ คือตอนนี้เมื่อกี้แค่ชิมน่ะ เผ็ดแซ่บเวอร์เลยนะคะ เหมือนน้องแป้งจะไม่ค่อยชอบพริกแล้วอะกินแค่คำเดียวนะคะ มันเผ็ดขึ้นมาจี๊ดเลยอะนานๆทีเอามากินนะคะเนี่ยอืม ปากแดงเลย
ชอบยังบอกกำว่าไง
ว้าเราจะกินแตงโมตามไปนะคะ
วันเพชรป้าจ้องไหน
น้ำตาจะไหลเลยอะดูสิคะ กินแตงน้ำตาน้องไปตกเลยมาน้ำตาจะตก อุ้ยลมมาแรงมากเลยนะคะ เราต้องรีบกินแล้วรีบวิ่งเข้าบ้านเลยทันทีเลยนะคะ ว้าฝนมา น้ำตาจะตก กินด้วยกันค่ะ กินแล้วมันน้ำตาตกอ่ะ นี่มันไม่ไหวแล้วอะ ต้องกินแล้วพักทีหนึ่งว้าเผ็ดไหมยาแซง
เปอร์เปอร์เปอร์อันนั้นเปอร์ล่ะยัง
คำโตไม่ได้ค่ะ
ตัวหนาวตัวว่ะ
เผ็ดใช่ไหม
สาวเขาเขียนนั่นหมู
อันนี้แค่เผ็ดหน่อย
รอบ้าน
ต้องกินแล้วพักทีหนึ่งลงมาก็ไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้ ว้าว ดูปากแดงเลยนะคะ กินต่อค่ะ กินให้หายอยากไปเลยนะคะอยากจะกินมากเหลือเกินคือนางแปงเลยนะคะเนี่ย มียแสงวิ่งไปตรงนู่นเลยเผ็ดวิ่งไปวิ่งมา ไม่ไหวแล้ว มาอีกรอบเวลาคนเรากินเผ็ดมันจะเห็นสภาพแบบนี้ใช่ไหมคะน้ำตาตกขี้มูกไหล ว้า
จากกินดีลมนา
เฮ้ยฝนตกแล้วอะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วกินน้ำส้มไป กินแตงไปกินมาม่าเผ็ดไปกินให้หายอยากไปเลยนะคะแม้จะเผ็ดก็กินทีละนิดนะคะ ขี้มูกไหลเลย ฝนก็มาสนุกมากเลย อ้าวขี้มูกไหล โอ้ย คือตอนนี้ เราไม่มากินให้หายอยากไปเลยนะคะมีทั้งน้ำตาและน้ำมูกเละ รวมทุกอย่างเลย เพราะว่าไม่ร้อนอย่างเดียว คือเหงือกไม่ไหล ตาแรงมาเลย กินให้หายอยากก่อนเดินทางนะคะ ยิ่งเผ็ดยิ่งอยากกินนะคะ ไม่เป็นคนอะไรหายใจจะไม่ได้แล้ววะ กินคำเล็กอ๋อคำเล็กๆก็พอนะคะ แล้วน้องแป้งกินต่อกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะ เวลาคนมันอยากจะกินและมาเจอของเผ็ด มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ กินกันนะคะ น้ำตาจะตก น้ำตาไหล